สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2022 ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมานะครับจนตอนนี้เนี่ยยอด Subscribe ของช่องเราเนี่ย 200,000 กว่าคนแล้วนะครับ คือแบบว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ ตัวผมเองเนี่ยไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะมาถึงวันนี้ จากตอนแรกเนี่ยก็แค่บ่นรถที่เราซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยถูกใจเราอะนะ จนวันหนึ่งเนี่ยมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำคลิปนู่นคลิปนี่นะครับ จนเกือบจะมี Outdoor Ch V2 หลายรอบแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนกันมาและถ้ามี V2 เนี่ยก็ตามไปกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะ และนอกจากที่ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปผมแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมที่สนับสนุนกันมาเป็นปีแล้วนะครับ นั่นก็คือ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ สนใจซื้อขายรถมือสองต้อง SIA สยามอินเตอร์การประมูลด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้สนับสนุนที่ทำให้ผมมีแรงทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาพูดถึง SIA กันนะครับ แต่เราจะมาพูดถึงค่าย GPX กันนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า GPX เนี่ยแหละเป็นแรงทำคลิปให้ผมเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับ สมัยนั้นเนี่ยผมขี่ Demon 125 นะครับ บอกได้เลยว่าปัญหาเยอะโคตรนะครับ คือตัวรถเนี่ยมันจุกจิกจนถึงขั้นที่ผมต้องซื้อเครื่องมือมาสำหรับซ่อมรถเลยทีเดียวนะครับ คือฝึกความเป็นช่างในตัวคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องปลอมอย่างใดนะ คือเรื่องจริงแท้ๆเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ย GPX พัฒนาขึ้นมากนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นตัวรถเองหรือว่าการตลาดเองเนี่ยถูกขยับขึ้นมาให้ดูไฮขึ้นมากเลย ปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ ท่านเอา GPX ไปเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่หลาย ๆ คนจะพูดถึง GPX เทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่น คือแม้กระทั่งแบรนด์จีนเองเนี่ย GPX ยังแทบจะไม่ชนะเลยด้วยซ้ำ สมัยก่อนเนี่ยผมจำได้เลยว่าหลาย ๆ คนชอบเอา GPX ไปเทียบกับลี่ฟานหรือว่าริวก้าอะไรพวกนี้แหละ แล้วก็บอกว่า GPX เนี่ยยังเทียบกับพวกจีนไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า GPX ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ คือขยับขึ้นมาแบบรวดเร็วว่องไวมากๆ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการตลาดยุคใหม่ของทาง GPX นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวผมอาจจะไม่ได้วิเคราะห์เชิงลึกอะไรขนาดนั้น แต่พูดถึงภาพรวมๆว่าทำไม GPX ถึงประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้จากมุมมองคนที่ใช้งาน GPX วงเล็บในสมัยที่ GPX ยังเป็น GPX Racing อยู่ คือถ้าให้ลองย้อนกลับไปสัก 10 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่ GPX เข้ามาทำตลาดในบ้านเราใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยการตลาดของ GPX ดูเหมือนรถจีนกระป๋องกระแป๋งมากๆ คือวางขายรถบนห้าง ขายรถแบบ ชิวๆอ่ะไม่ได้มีศูนย์บริการ คือไม่ได้เน้นบริการหลังการขายสักเท่าไหร่ คือในตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็ไม่ได้ไว้ใจกับค่ายนี้นักนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลากหลายค่ายที่เคยขายบนห้างแล้วก็เจ๊งไปตามระเบียบ อย่างแพทินัมเองเนี่ยก็เคยขายบนห้างนะ พวกริวก้าพวกอะไรเงี้ยก็เคยขึ้นไปขายบนห้างเหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของ GPX เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันดูด้อยกว่าพวกนั้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าชื่อของ GPX เนี่ยมันใหม่มากๆ ตอนนั้นเนี่ย GPX เป็น GPX Racing นะครับ แล้วก็เน้นขายรถวิบากเล็ก รถวิบากคันน้อยๆ รถวิบากที่จดทะเบียนไม่ได้ แต่ว่ามันก็มีรุ่นที่จดทะเบียนได้อยู่รุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้รุ่นนี้เนี่ยในการทำกินเลยก็ว่าได้ ชื่อของมันก็คือ Thunder X 125 นะครับ ดีไซน์ตัวรถเนี่ยก็ออกไปในทาง motard นิดนึงนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดูตัวเล็กเท่ากับพวก KSR ในยุคนั้น แล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยยังดูไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีคนขี่ไหมก็มีนะครับ เพราะว่าราคามันไม่ได้แพง จากที่ผมจำได้เนี่ยมันไม่ถึง 50,000 บาทนะ ประมาณ 40,000 กว่าบาทได้แหละ คือผมไปจับอยู่หลายรอบมากๆ แต่วัสดุตัวรถเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันให้อารมณ์แบบพวกวิบากจีนนะครับ คือนึกภาพประมาณนั้นเลย ซึ่งก็ตามคาดนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้ขายดีขนาดนั้น แต่พอขายได้เพราะว่ากระแสของ KSR มันมาแรงนั่นเอง ในตอนนั้นเนี่ยหลายๆ คนก็คาดว่า GPX น่าจะร่วงอย่างแน่นอนนะครับ คงแบบไม่เกิดหรอกค่ายนี้นะ แต่ว่าทางค่ายเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ส่งรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันไปโป๊ะเชะโดนใจกับรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ GPX Demon 125 นั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้แหละครับที่ทำให้หลาย ๆ ท่านรู้จักกับค่าย GPX Racing นะ ในตอนนั้นเนี่ยเป็นกระแสของ Mini Bike นะครับ ที่แบบว่ามาแรงสุด ๆ เลยก็คงจะเป็นเจ้า MSX 125 นะ คือตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มทุกอย่างโอเค แม้จะแพงเพียงไรก็ยังมีคนซื้อนะ คือหน้าร้านเนี่ยบางร้าน dealer ปั่นขึ้นไปเกือบแสนนะครับ ประมาณ 90,000 กว่าบาทก็เห็นนะ คือเป็นรถที่มีราคาปั่นสูงมากๆในยุคนั้น เพราะว่ากระแสนิยมมันมายังไงล่ะ ในขณะนั้นเอง KSR เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคุณปู่แก่ๆไปแล้วนะครับ ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมาย คือเน้นขายความขลังความคลาสสิก ช่วงเวลานั้นกระแสมินิไบค์มันมาแรงอย่างที่บอกนะครับ หลายๆคนก็อยากจะขับขี่มินิไบค์กัน ซึ่งเจ้า MSX 125 เนี่ยก็เป็นคันแรกๆนะครับที่หลายๆ คนอยากจะหามาใช้ แต่ด้วยราคาของมันเนี่ยสูงเกินไปนะครับ คือรถคันเล็กๆอย่างนี้เนี่ยนะราคาเกือบแสน มันก็มีหลายๆ คนที่มองว่ามันแพงเกินไปนะครับ ส่วน KSR เนี่ยหลายๆ คนก็มองว่ามันเก่าไปแล้ว คือเทคโนโลยีก็เก่าอะไรก็เก่าแถมราคาเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกว่า MSX สักเท่าไหร่นะครับ ในตอนนั้นเองหลายๆ คนก็คาดหวังมินิไบค์ราคาถูกๆนะครับ คือจะมีมาบ้างไหมเนาะค่ายไหนจะทำมินิไบค์ราคาถูกๆ ตอนนั้นไปคาดหวังกับ Suzuki แล้วก็ Yamaha กันนะ แต่ว่ามันก็มีค่ายม้ามืดโผล่ออกมานะครับ นั่นก็คือ GPX Demon 125 นั่นเอง คือเจ้า Demon 125 เนี่ยออกมาตอบโจทย์มากๆ ราคาไม่แพง รูปลักษณ์หน้าตาดี เทคโนโลยีทันสมัย คือทุกอย่างให้มาโอเคมากๆ แต่ว่าเป็นค่ายใหม่ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะ แต่จากหน้าตาของมันเนี่ยก็ทำเอาหลายๆ ท่านเสี่ยงซื้อมานะครับ แล้วก็มีกระแสที่เรียกว่าดิสกว่าที่ขี่ดีกว่าที่คิดนั่นเอง หลังจากนั้น Demon 125 เนี่ยก็เรียกได้ว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย คือนอกจากเรื่องราคาที่ถูกแล้วเนี่ยมันก็ยังมีหน้าตาเหมือนกับ Monster ไง คือตอนนั้นเนี่ยใครๆก็เห็น Monster เป็นพี่ใหญ่นะครับ เป็นบิ๊กไบค์ที่น่าขับขี่ เป็นบิ๊กไบค์ที่ซื้อมาจอดแล้วจะดูรวย แต่ว่าเจ้า Monster น้อยเนี่ยมันก็เป็นรถที่หลายๆ คนสนใจเหมือนกันนะครับ คืออยากจะนำมาใส่อะไรให้แบบดูเท่ ใส่อะไรแต่งให้มันดูแบบเหมือนกับดูคติย่อส่วนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีคนนิยมแต่งเป็นจำนวนมาก คือตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ากระแสของ MSX เนี่ยถึงกับสั่นคลอนเลยนะ เพราะในตอนนั้นเนี่ยคนที่ซื้อ MSX เนี่ยก็นิยมซื้อสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาไปใส่โครงถัก เอาไปแปะสติกเกอร์เป็นดูคติอะไรอย่างนี้เหมือนกันเลย แต่อันเนี้ยโผล่มาเป็นแบบหน้าตาแบบดูคาติเป๊ะๆเลยอะ Demon 125 นี่มันดูคาติย่อส่วนชัดๆ ซึ่งจำนวนผู้ใช้ของ GPX เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในตอนนั้นเองงาน Motor Expo มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ กระแสข่าวของรุ่นนี้เนี่ยมันแรงมากๆนะครับ จนต้องมีรุ่นพิเศษออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น Black Edition Limited Edition คือมันมีหลากหลายรุ่นเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งกระแสข่าวในตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ายอดขายของ Demon 125 เนี่ยแซง KSR แบบยับยุยี่เลยนะครับ คือแซงแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ทั้งที่ว่าเป็นค่ายใหม่แบบค่ายใหม่แกะกล่องอะอารมณ์คือแบบน้องใหม่มาแซงคุณปู่ได้ยังไงอะไรแบบนี้เลยนะ และการเติบโตของค่าย GPX เนี่ยก็เริ่มต้นมาจากจุดนั้นนั่นเอง และหลังจากนั้นเนี่ยก็มี Demon รุ่นใหม่เปิดตัวมานะครับ คือ 150 GN นั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากระแสดีพอสมควรนะครับ แต่ในภายหลังเนี่ยมีรุ่นที่กระแสดีกว่านั่นก็คือ Demon 150 GR Mini Sport Full Fairing ล้อ 14 ที่เรียกได้ว่าดีไซน์ของมันเนี่ยอย่างกับ Ducati Panigale เลยก็ว่าได้ และจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของค่าย GPX ก็คือรุ่นนี้แหละครับ มันทำให้หลายๆ คนรู้จักนะครับ แล้วก็ทำให้หลายๆ คนลองซื้อดูแล้วก็ติดใจกับรุ่นนี้นะ คือแบบว่ามันเป็นรุ่นเดียวเลยที่ทำอะไรแบบนี้เนี่ย กระแสของมินิไบค์เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กับรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะครับ เพราะมันคือ sport full fairing ยังไงล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยทาง GPX ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำรุ่นนู้นรุ่นนี้โผล่มานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแป๊กอย่าง Raptor 180 หรือว่าเจ้า CR5 รุ่นใหม่อย่างเจ้า Laser 220 หรือว่าจะเป็นรถสุดฮิตอย่างพวกตระกูล Legend ต่างๆ ที่เรียกได้ว่าวิวัฒนาการกันเยอะแยะมากมาย และสุดท้ายเนี่ยก็มาจบที่สกูตเตอร์พรีเมียมที่เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆ คนยกไปเปรียบเทียบกับ PCX กันเป็นแถว นั่นก็คือ Drone 150 นั่นเอง และที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ผมก็แค่จะบอกว่า GPX ไม่เคยออกทีวีเลย สังเกตไหมครับ คือไม่เคยมีโฆษณา TVC หรือโฆษณาอะไรที่โฆษณาบนทีวีเราเลยอะ่ะ คือไม่ว่าจะเป็นทีวีดิจิตอลทีวีอนาล็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือสถานีโทรทัศน์อะไรเนี่ยก็ไม่เคยมี GPX เป็นผู้สนับสนุนเลย แต่เราจะสังเกตได้นะครับว่าในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเราจะเห็น GPX บ่อยมากนะครับ คือบ่อยกว่า Suzuki แน่นอนนะครับ อาจจะบ่อยกว่า Honda ด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะสูสีกับทาง Yamaha เพราะว่าทาง Yamaha เองเนี่ยเขาก็เน้นสไตล์นี้มานานแล้วนะครับทำตลาดทางออนไลน์มานานมากๆแล้ว แต่อย่างที่บอกครับว่าทาง GPX เนี่ยเน้นมาทางนี้เลยนะครับ อย่างที่เห็นกันเร็วๆนี้นะครับ นั่นก็คือแม่ปองนะครับ หรือว่าอดีตพระมหาสมปองนะครับพระนักเทศน์ที่เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็เห็นกันได้เลยนะครับว่ารูปปกของเพจแม่ปองนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ GPX นะครับตามที่คุณเห็นในภาพนี้เลยนะครับ ก็มีการถ่ายรูปโปรโมทลงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่ารวดเร็วและว่องไวมากๆนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าทาง GPX จะทันสมัยขนาดนี้นะ คือเรียกว่าตามกระแสสังคมสุดๆเลยก็ว่าได้นะ หรือถ้าเป็นสายวิดีโอนะครับ ถ้าใครได้ดู YouTube เยอะๆเนี่ย โดยเฉพาะช่องหลักล้าน sub ขึ้นไป คุณจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมี GPX ไปโผล่แน่ๆในช่องเขานะครับ คือลองสังเกตดูนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องที่แบบดูจะไม่เกี่ยวอะไรกับรถเลยอย่างช่อง SPD นะครับ หรือว่า สไปซ์สไลเดอร์นะครับโน1 number one แห่งการให้นะครับคือถ้าใครเคยดูเนี่ยจะสังเกตนะครับว่าในช่องเขาเนี่ยมีสปอนเซอร์ของมอเตอร์ไซค์ GPX เข้าไปอยู่นะครับหรือจะเป็นฝรั่งพูดไทยอย่าง My m a n e t ที่เก็บเหรียญเข้ากระเป๋าและเดินออกจากรางรถไฟมาคร่อมมอเตอร์ไซค์ GPX กันนะครับขานี้เองก็มีสปอนเซอร์ GPX เข้าเหมือนกันนะหรือจะเป็นพ่อหนุ่มเกาหลีอย่าง QT Oppa เนี่ยแกก็เคยมีสปอนเซอร์ของ GPX เข้าไปนะครับตั้งแต่ GPX 2 วาล์วเลยนะคือรายนี้เนี่ยก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าเขาทำคลิปเกี่ยวกับรถบ่อยอยู่เหมือนกันและช่องในเครือของ The Sky อย่าง Epic Time เองเนี่ยก็เคยมีสปอนเซอร์ GPX เข้าไปเหมือนกันนะครับเป็น GPX Drone 4 วาล์วนั่นเองและช่องสุดท้ายที่ผมไปเห็นมาเนี่ยก็คือช่องลูกทรพีที่ชอบแกล้งพ่อแกล้งแม่อย่างช่อง Australia Man ซึ่งช่องนี้เนี่ยก็ดูไม่มีอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับยกเว้นพี่ชูชาตินะครับก็ทำช่องชูชาติ Crazy Car นะแต่ว่าโดยรวมช่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันแต่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ได้นะครับซึ่งเขาเอามอเตอร์ไซค์ GPX Lock 110 นะครับเอาไปออกทริปบ้างเอาไป เล่นเกมกันบ้างอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้มีคลิปเดียวนะคือมีหลายคลิปมากๆเลยสำหรับ Australia Man แต่ที่น่าแปลกก็คือว่าช่องคนอื่นเขาได้ GPX Drone กันหมดนะครับแต่ช่องนี้เนี่ยเขาได้ GPX Lock 110 มารีวิวนะจากที่ผมคิดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มตลาดที่ใช้รถนะครับคือคนที่ดู Australia Man เนี่ยอาจจะเป็นแนวแบบเด็กหน่อยหรือว่าแนวแบบผู้ใหญ่ไปเลยก็ได้นะครับคืออาจจะไม่ได้แบบเป็นกลุ่มที่ใช้รถสกูตเตอร์อะไรแนวนี้แหละทาง GPX เขาก็เลยจัด GPX Lock ไปให้รีวิวอะเนาะและที่ผมพูดเกี่ยวกับยูทูบเบอร์มาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีช่องอื่นอีกก็ได้นะครับที่ทาง GPX เข้าไปเป็นสปอนเซอร์นะอันนี้ผมอาจจะหามาไม่หมดนะครับอันนี้ถ้าใครเคยดูช่องไหนแล้วเขาเคยมี GPX เข้าไปอยู่ในช่องอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเอาจริงๆแล้วผมก็แค่จะสื่อว่า GPX ในปัจจุบันเนี่ยการตลาดของเขาเน้นทางออนไลน์นะครับเน้นทางอินฟลูเอนเซอร์เน้นทางคนที่มีแฟนคลับทางออนไลน์เยอะๆอ่ะคือเป็นกลุ่มคนที่เป็นสมัยใหม่ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับจากที่สังเกตเนี่ยคือไม่ใช่ช่องคนแก่เลยนะครับเท่าที่ผมพูดมาคือทั้งหมดเนี่ยเป็นช่องของวัยรุ่นทั้งนั้นเลยคือเป็นกลุ่มที่ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นวัยทำงานวัยมีเงินแล้วนะครับก็ไม่แปลกที่ทาง GPX เนี่ยเขาจะเล็งเข้าไปทำตลาดกับคนกลุ่มนี้และที่สำคัญยูทูบเบอร์เหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีระดับ Subscribe มากกว่า3ล้าน sub ขึ้นไปนะครับคือเป็นคนดังนั่นแหละซึ่งผมมองว่าทาง GPX เนี่ยก็เล่นอะไรที่ดูแตกต่างกว่าชาวบ้านเขาพอสมควรเลยแหละคือถ้าเป็นค่ายอื่นเนี่ยทุกคนลองนึกภาพตามนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์หลายๆรุ่นที่แบบเปิดตัวมาใหม่นะครับแล้วสำนักมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เอาไปรีวิวบ้างอินฟลูเอนเซอร์สายมอเตอร์ไซค์ก็เอาไปรีวิวหรือว่าเป็นพวกยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยเอาไปรีวิวเนี่ยคือมันเข้าใจได้นะเว้ยถ้าเป็นสายมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเคยเห็นไหมที่แบบเป็นสายอื่นน่ะสายกินสายเที่ยวสายแกล้งอะไรเงี้ยเอาไปรีวิวเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะครับคือมันน้อยมากๆถ้าไม่นับพวกแบบ ริวก้าหรือลีฟานสมัยก่อนนะครับ คือทาง GPX เนี่ยก็ดูเหมือนจะจริงจังกับการทำตลาดกับอินฟลูเอนเซอร์ออนไลน์เหล่านี้นะ แถมยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ระดับต้นๆของประเทศเลยด้วยซ้ำคือเรียกได้ว่าก็สร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ และถ้าพูดถึงเม็ดเงินนะครับที่ต้องใช้จ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างยูทูบเบอร์เนี่ย อันนี้เนี่ยผมไม่ทราบนะครับว่า rate card เขาเท่าไหร่ แต่คาดว่าไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทต่อคลิปอย่างแน่นอน และถ้าถามผมว่ามันได้ผลแค่ไหนนะครับสำหรับการโปรโมทแบบนี้หรือว่าเป็นการโฆษณาลักษณะนี้เนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายอดขายอาจจะไม่ได้พุ่งทะยานขึ้นไปสูงมากหรอก แต่คือได้โชว์ตัวรถให้คนอื่นได้เห็นกันนะครับ คือคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องของมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะได้เห็นรุ่นนี้นะครับว่ามันคือรถอะไร ดีไหมออปชั่นเป็นยังไงราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็จะเป็นการโฆษณาซะมากกว่าทำให้หลาย ๆ คนได้เห็นรถรุ่นนี้ซะมากกว่า โดยเฉพาะ GPX Drone เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยการทำตลาดของ GPX Drone เนี่ยกว้างขวางมากๆนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยปี 2021 นะ ผมเห็นคลิปใน YouTube เกี่ยวกับ GPX Drone เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็แง่ละมันเพิ่งเปิดตัวปีที่แล้วเนาะเอาเป็นว่าในปี 2022 นี้เราก็ต้องมาดูนะครับว่า GPX จะไปในทิศทางไหนนะ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าค่ายนี้ก็เริ่มเป็นค่ายที่แข็งขึ้นมากๆนะครับ ถ้านับจาก 3 ปีที่แล้วเนี่ยในปัจจุบัน GPX แข็งแกร่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย แต่โดยส่วนตัวเนี่ยอยากจะบอกจุดอ่อนธรรมดาธรรมดาของ GPX นะครับที่หลายๆ คนก็เห็นกัน นั่นก็คือเรื่องของ QC นั่นเอง ตัวรถเนี่ยค่อนข้างจะหลุด QC บ่อยนะครับ รถไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะ วัสดุอะไรก็ถือว่าดีนะครับ เครื่องยนต์เองก็ดี แต่ว่าเรื่องของ QC เนี่ย คือมันค่อนข้างอ่อนมากๆนะครับ คือทำให้หลายๆ คนเนี่ยเข็ดไปกับ QC เยอะมากๆ คือคนไม่เจอเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังรักในค่ายต่อไป แต่คนที่เจอเนี่ยมันจะเข็ดแล้วมันจะเอาไปบอกต่อครับว่า เฮ้ย รถเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้เว้ย GPX มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งมันเป็นการสร้างชื่อเสียให้กับค่ายนะครับ ไม่ใช่ชื่อเสียงนะ มันจะกลายเป็นชื่อเสียซะมากกว่า ดังนั้นก็อยากให้ทางค่ายเนี่ยปรับเล็กปรับน้อยนะครับในเรื่องของการ QC เอาให้ละเอียดขึ้นนิดนึงนะครับ เอาให้มันโอเค ไม่ต้องรีบผลิตรถเยอะก็ได้นะครับ คือผลิตช้าๆ แต่รถดีเนี่ยมันดีกว่าผลิตเยอะๆ แล้วก็รถมีปัญหาเยอะตามไปนะ มันจะทำให้หลายๆ คนเนี่ยเข็ดไม่กล้าใช้นั่นเอง และก่อนที่จะเป็น Outdoor Ch V2 ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนดีกว่า ก่อนที่จะจากลากันไปเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ด้วยนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ